ปีนี้ฉันบอกฉันจะไม่ใช้อ่ะออนซอนอ่ะ
อืม
ฉันว่ามันใช้ไม่ได้ฉันว่าอย่างงี้เขาบอกแต่ฉันมั่นใจนะเขาว่า
อ๋อ เออเออ
อืม <chuckles>
<laughs>
<laughs> เออ
ครับ
เขาบอกเขามั่นใจนะ
ครับ
ใช่ใช่
ว่าปีนี้ทำให้มันออกดอกสบายใจขึ้น
อืม
มันไม่ค่อยหนักใจว่ามันจะเป็น แตกใบอ่อนมามันจะทะแยงใบอ่อนออกมาอะไรเงี้ยคืออันนี้ไม่มีปัญหา
อืม
มันออกสุดยอดแล้วมันก็จะออกต่อดอกไปเลย
อ๋อ
ครับ
หรือบางต้นก็ไม่มีใบอ่อน
อืม
จะสบายใจกว่าทุกครั้งเหมือนว่ามันมั่นใจอ่ะ
อืม ครับ
อืม
มั่นใจใน
อืม
ออนซอนเนี่ยมั่นใจในออนซอน
ค่ะ ค่ะ
มันมีข้อเปรียบเทียบอยู่แปลงหนึ่งแปลงนั้นจะไม่ใช้จะใช้ ตัวที่เคยใช้แต่มันค่อนข้างจะมีใบแซมมาหน่อย
อืม อืม
มันใบมันจะมาแรง
อ๋อ
มันยอดใหญ่จริงแต่
ใบมา
ครับ
ใบมันจะมาแรง
อ๋อ
แล้วพอใบมันมาแรงแล้วดอกมันก็จะพุ่งช้าอันนี้มันพอมา2
อืม
วันมาก็มันก็เปลี่ยนไป2 วันมามันก็เปลี่ยนจะไม่ทิ้งไว้นานเพราะว่า
อืม
มา
หนอนจะลงกลัวอะไรจะ
ค่ะอืม
อืมเราต้องมาตรวจสอบ
เราต้องถึงอยู่ไกลเราก็ต้องมา
มา
ยังไม่ได้40 วันนะ
ลำไยนี่ยังไม่ได้ถึง40 วันนั่นแหละ
เหรอ
ครับถ้าที่ดีอะถ้ามันบานอยากจะให้มันติดดีก็ประมาณ
45 วันขึ้น
45ถึง 50 วันขึ้นไปถึง
อ๋อแต่
จะติดดีถ้ามันมาบานเร็วถ้ามา
มันยังไม่บานไงฮะ
ยังไม่บานอ๋อ
มันดีแต่ว่าถ้ามันบานเร็วอะมันไม่ค่อยติด
อันนี้มันยังไม่บานถ้ามาไวไปไวอ่ะ
มันจะเป็นดอกเดียวไปเลย
ครับ
ถ้ามาอย่าง30 วัน30 วัน35 วันบานเนี่ยจะติดยาก
ครับ
ไม่เหมือนกับ45 วันขึ้น
อืม
ถ้า45 วันเริ่มบานอ่ะเดี๋ยวอายุมัน รู้สึกนะสังเกตนะเท่าที่
ค่ะ
ครับ
สังเกตดู
ดอกมันจะแดงๆเหรอคะ
มันดีอยู่อย่างหนึ่ง มันดีอยู่อย่างหนึ่งถ้ามันขึ้นมาลักษณะนั้นอ่ะ
ปกติดอกปลายดอกจะแดงนะถ้านั่น
มันจะเป็นสีน้ำตาลช่วงปลายดอก อะนะ
ครับ
ค่ะ
ที่ใช้ตัวอื่นทั่วๆไปนะ ช่วงปลายดอก
อ๋อ
ค่ะ
มันจะเป็นสีน้ำตาล
ครับ
อืม
อันนี้มันเขียวขึ้นไปยันปลายดอกนะที่เท่าที่
อ๋อ
อืม
สังเกตนะเนี่ยเห็นไหม
ครับ
มันเขียวเป็นปกติมันจะกานช่วงนี้นะมันจะเป็นสีน้ำตาลช่วงนี้อันนี้มันเขียวหมด
อืม
เห็นไหมมันเขียวตั้งแต่ต้นยันปลาย
อ๋อ ครับ
สังเกตได้ลำไยเนี่ยที่ว่ามันจะพุ่งมันจะเดินดีหรือไม่ดี แปลงบางแปลงมันจะเป็นสีน้ำตาลตั้งแต่นี่ขึ้นไป
อืม ครับ อ๋อ ข้อสังเกตเลย
อันนี้คือสังเกตได้ง่ายๆ คือมันจะไม่หยุด อย่างนี้มันจะเดินตลอดมันจะไม่หยุด
อืม
ดูอย่างนี้แล้ว2 วันมาดูอีกทีมันก็เปลี่ยนไปอีกที
อืม
อืม
จริง
นี่ก็ได้ดีครับ
พวกฉัน จะมาแบบชอบดูชอบมาเนาะ
เห็นแบบนี้ก็อยากเข้าสวนนะพี่เนาะ
ครับ
เข้าไม่ว่าเราอยากดูพฤติการดูการที่มันทำงานอ่ะของที่เราใช้ตกเยอะๆมันจะเป็นใบใช่ไหมล่ะต้องใช้ตัวกดใบเลย
อืม
อ๋อ
ธรรมดาเราใช้ตัวอื่นเราต้องใช้ตัวกดใบพร้อม
อืม
มันจะเป็นแทงใบมาพร้อมไง
ครับ
อันนี้มันไม่มีมันเป็นเนี่ยขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเวลานั้นมันจะริเองเห็นไหม
ครับ
เนี่ยมันจะริเอง
อืม
เราไม่ต้องใช้ตัวกดใบถ้าเราใช้ตัวกดใบปุ๊บ สีอันเนี้ยมันจะเปลี่ยนทันทีเลยสักพักหนึ่ง
ครับ
สีดอกมันเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลมันจะไม่เดินมันเขียวไปหมดเห็นไหมสังเกตไหมเนี่ยมันเขียวไปหมด
อืม
เนี่ย มันเขียวปกติบางเจ้ามันจะเป็นใช้ไป ฉีดไม่ถูกมันก็จะเป็นสีน้ำตาล
ครับ
แล้วยอดมันจะนิ่งนิ่งอยู่พักหนึ่ง
อืม
โอ้ยกว่าจะเดินก็ต้องใส่ปุ๋ยใส่ยากัน อันนี้มา2
อืม
วันมา2 วันมามัน
เออ
ชื่
ชื่นใจเลยอะฮะ
นใจ
ข่าวว่าแปลงนี้ก็คือเจ้าอื่นเปิดไม่ออก
ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำหรือไม่ทำก็ไม่รู้เขาเนี่ยไม่ได้ทำ
นะ
อืม
เห็นไหมเขาโทรมเห็นไหม
<chuckles> ใช่
สักอาทิตย์หนึ่งก็เดี๋ยวจะเอาสั่งผึ้งมาลงแล้ว
ครับอืม
ปีนี้ไม่มีหนอนอ่ะคือบอกจะ ไม่มีหนอนก็เลยว่าไม่ต้องหรอกเอาจนมันบานเสร็จแล้วแหละ
อืม
ปกติจะต้องโอ้พี่มาเอาผึ้งออกก่อนเดี๋ยวฉันจะต้องฉีดยาฆ่าหนอนก่อน
ครับ
แต่ปีนี้คนเอาผึ้งมาลงโทรมาถาม
ไม่ต้อง ครับ
ว่าพี่ไม่เอาผึ้งออกเหรอไม่ฉีดยาเหรอวะ
อ๋อคือเราฉีดไปตัวเนี้ยผึ้งไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงไม่เป็นไร
อ๋อ อืม ครับ
แต่หมายถึงว่าเขาว่าปีนี้เห็นเขาว่าหนอนมันเยอะทำไมพี่ไม่ฉีดยาเหรอเขาว่างี้เขาก็เป็นห่วงนะ
ปลอด อืม ครับ
กลัวหนอนกินของเราไง
อ๋อก็เลยไม่ต้องเอาผึ้งออก
ค่ะ ก็เลยฉันก็ไม่ได้ฉีดจริงๆนะ
ครับ
นานเอาไว้นานเลยเนี่ย
อืม
เอาไว้จนมันติดเม็ดหมดอะ ทำไปแล้วมันสบายใจอะมันไม่ต้องมาเครียดกับไอ้ที่ว่า
ครับ
มันจะออกมาไหมมันจะเป็นใบไหมอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ที่ฉีดไปแปลงนู้นก็เหมือนกันใบมันมาฉีดได้ไม่กี่วันยอดมันมา